ห้า อุบัติเหตุทางการบินที่ร้ายแรงที่สุดในโลก แม้ว่าอุบัติเหตุทางการบินอาจเกิดได้จากหลายสาเหตุ แต่ก็ไม่อาจปฏิเสธได้ว่าเครื่องบินที่เกิดอุบัติเหตุในแต่ละครั้ง ถูกตั้งคำถามถึงคุณภาพความปลอดภัย เพราะสาเหตุส่วนใหญ่ของอุบัติเหตุทางอากาศเหล่านี้ มักจะมาจากการขัดข้องของเครื่องยนต์ หรือขาดระบบและอุปกรณ์ที่ทำให้การบินในแต่ละครั้งมีความปลอดภัย จึงทำให้มีการตั้งคำถามไปในขั้นตอนของการผลิตเครื่องบิน หรืออาจเป็นที่มาของการพัฒนาเครื่องบินรุ่นใหม่ๆ ที่มีระบบความปลอดภัยดีขึ้นมากกว่าเดิม หนึ่ง ภัยพิบัติท่าอากาศยานเตเนริเฟ่ เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เมื่อเครื่องบินโดยสารโบอิ้ง เจ็ดสี่เจ็ด ของสายการบินแพนแอม และ เค แอล เอ็ม ชนกันบนทางวิ่งของท่าอากาศยานโลสโรเดโอส ปัจจุบันคือท่าอากาศยานเตเนริเฟ่นอร์เต้ ที่เกาะเตเนริเฟ่ ในแคว้นกานาเรียสของสเปน ทำให้มีผู้เสียชีวิต ห้าร้อยแปดสิบสาม คน นับเป็นอุบัติเหตุทางการบินที่ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์การบิน จากผลของอิทธิพลขององค์กร สภาพแวดล้อม และการกระทำที่ไม่ปลอดภัยที่นำไปสู่หายนะ และครั้งนี้เองได้เป็นตัวอย่างในการทบทวน กระบวนการและกรอบการทำงานสำหรับการสอบสวน หายนะ และป้องกันอุบัติเหตุทางการบิน จุดเริ่มต้นของเหตุการณ์เกิดจากเหตุขู่วางระเบิดในเวลา สิบสามจุดศูนย์ห้า น ต่อมาอีก สิบ นาที เวลา สิบสามจุดหนึ่งห้า น เกิดระเบิดที่ท่าอากาศยานโรสโรเดโอส ซึ่งเล็กกว่าแทน ในตอนแรก แพนแอม เที่ยวบิน หนึ่งเจ็ดสามหก ขอต่อรองบินวน แต่เจ้าหน้าที่ท่าอากาศยานกันกานาเรียไม่อนุญาต และบังคับให้แพนแอมทำการบินลงที่ท่าอากาศยานโรสโรเดโอส เจ้าหน้าที่ของท่าอากาศยานรายงานว่า ตั้งแต่ทำงานวันที่เกิดเหตุเครื่องบินมาลงจำนวนเยอะมากที่สุด เขาจึงต้องทำงานอย่างหนักในการจัดระเบียบเครื่องบินที่มาลงจอดที่นี่ เพื่อรอเวลาที่ท่าอากาศยานกันกานาเรียจะเปิดใช้อีกครั้ง ระหว่างนั้น กัปตันของสายการบิน เค แอล เอ็ม ได้สั่งให้ลูกเรือนำผู้โดยสารทั้งหมดลงจากเครื่อง เพื่อลดความเครียดจากการเดินทาง เมื่อท่าอากาศยานกลับมาเปิดใช้อีกครั้ง ปรากฏว่ากัปตันของ เค แอล เอ็ม ได้สั่งให้เติมน้ำมันที่ท่าอากาศยานโรสโรเดโอส ระหว่างที่ทำการเติมน้ำมันนั้น มีหมอกลงจัด ทำให้หอบังคับการบินมองไม่เห็นเครื่องบินทั้งสองลำ อีกทั้งเครื่องบินทั้งสองลำก็ไม่มีเรดาร์ภาคพื้นดิน ทำให้หอบังคับการบินไม่ทราบตำแหน่ง แต่ต้องใช้วิธีการสื่อสารแทน การสื่อสารของพวกเขาก็ค่อนข้างกระท่อนกระแท่น เนื่องจากเจ้าหน้าที่ออกเสียงตัว อาร์ ไม่ชัดเจน เครื่องบินของสายการบินแพนแอมได้รับคำสั่งให้เลี้ยวที่ทางวิ่งที่สาม เมื่อพวกเขาไปถึง พวกเขาพบว่าไม่สามารถเข้าทางวิ่งได้ เนื่องจากต้องเลี้ยวหักศอก จำเป็นต้องมีทางวิ่งมากกว่านี้ หากเขาทำตามเครื่องบินจะล้ำเข้าไปในพื้นที่สนามหญ้าของท่าอากาศยาน นักบินจึงตัดสินใจไปทางวิ่งที่สี่แทน ในระหว่างนั้น วิศวกรการบินได้ท้วงขึ้นมาว่า ยังไม่อนุญาตให้ทำการบิน แต่กัปตันตอบกลับมาว่า พวกเขาได้รับอนุญาตแล้ว เครื่องบิน เค แอล เอ็ม จึงตัดสินใจนำเครื่องขึ้น ในขณะที่เครื่องบินของแพนแอมยังอยู่บนทางวิ่ง ทำให้เกิดการชนกัน และระเบิดเป็นลูกไฟขนาดใหญ่ ผู้โดยสารและลูกเรือบนเครื่องบิน เค แอล เอ็ม ทั้งหมด สองร้อยสี่สิบแปด คน เสียชีวิต ส่วนผู้โดยสารและลูกเรือบนเครื่องบินแพนแอม เสียชีวิต สามร้อยสามสิบห้า คน บาดเจ็บ หกสิบเอ็ด คน รวมยอดผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์นี้ ห้าร้อยแปดสิบสาม คน เหตุการณ์นี้ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์การบิน เพราะเครื่องบินมีน้ำมันเต็มเครื่อง ผู้โดยสารเต็มเครื่อง ชนกับเครื่องบินที่มีน้ำมันเหลือเฟือ และผู้โดยสารเต็มเครื่องเช่นเดียวกัน สอง Japan Airlines เที่ยวบินที่ หนึ่งสองสาม ภายหลังขึ้นบินได้เพียง สิบสอง นาที จึงเกิดการระเบิดขึ้นบริเวณท้ายเครื่อง ทำให้แผ่นหางดิ่งฉีกขาด เสียการควบคุมเครื่อง อีก สามสิบสอง นาทีต่อมา จึงประสบอุบัติเหตุตกบริเวณหุบเขาอาตะซึตะกะ ใกล้กับภูเขาทากามางาฮาระ ในจังหวัดกุมมะ เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหา ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า มีผู้โดยสารเสียชีวิต ห้าร้อยห้า คน ลูกเรือ สิบห้า คน รวมผู้เสียชีวิตทั้งสิ้น ห้าร้อยยี่สิบ คน และมีผู้รอดชีวิต สี่ คน ซึ่งหนึ่งในผู้เสียชีวิตในครั้งนี้คือ ซากาโมโตะ นักร้องชื่อดังเจ้าของเพลง สุกิยากิ ขณะที่เหตุการณ์ระเบิดขึ้นบริเวณด้านท้ายลำตัวเครื่อง ทำให้ระบบไฮดรอลิกในการควบคุมเครื่องมีปัญหา การระเบิดทำให้บริเวณแผงกั้นปรับความดันอากาศด้านท้ายฉีกขาด ทำให้เครื่องสูญเสียความดันอย่างรุนแรง แรงระเบิดทำให้แผ่นหางดิ่งฉีกขาดหลุดลอยไป ทำให้ไม่สามารถควบคุมเครื่องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ ซึ่งมีผู้บันทึกภาพแผ่นหางเครื่องที่ฉีกขาดไว้ได้จากภาคพื้นดิน กัปตันจึงตัดสินใจบังคับเครื่องกลับสู่ชายฝั่ง และพยายามวิทยุขอความช่วยเหลือไปที่หอบังคับการบินโตเกียว เพื่อขออนุญาตนำเครื่องกลับไปร่อนลงฉุกเฉินที่โตเกียว และขอความช่วยเหลือไปที่ฐานทัพอากาศอเมริกาที่โยโกตะ ซึ่งอยู่ใกล้เส้นทางการบินมากที่สุด เนื่องจากต้องรีบนำเครื่องกลับไปที่โตเกียวให้ได้อย่างรวดเร็วที่สุด กัปตันพยายามตีวงเลี้ยวกลับไปที่โตเกียวหลายครั้ง แต่ก็เป็นไปด้วยความยากลำบาก จนที่สุดเครื่องก็เสียการทรงตัว เพดานการบินลดลง กัปตันพยายามเชิดหัวขึ้น แต่ไม่เป็นผล จนกระทั่งเครื่องบินกระแทกกับภูเขาบริเวณหุบเขาอากาซิตากะ รวมระยะเวลานับตั้งแต่ระเบิดจนเครื่องตกทั้งสิ้น สามสิบสอง นาที ผู้โดยสารบนเครื่องต่างมีเวลาในการบันทึกข้อความสั่งเสียถึงครอบครัว ซึ่งหน่วยกู้ภัยมาพบเห็นภายหลัง ปัจจุบันเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑ์ภายในศูนย์ยกระดับความปลอดภัยของสายการบิน Japan Airlines ที่ท่าอากาศยานฮาเนดะ นับเป็นเหตุการณ์อุบัติเหตุทางการบินที่มีจำนวนผู้เสียชีวิตในอากาศยานลำเดียวที่มากที่สุดในโลก และเป็นอุบัติเหตุทางการบินที่มีผู้เสียชีวิตเป็นอันดับที่สองของโลก รองจากภัยพิบัติที่ท่าอากาศยานเตเนริเฟ่ สาม เครื่องบินซาอุ คาซัค ชนกันกลางอากาศ เมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ได้เกิดอุบัติเหตุเครื่องบินชนกันกลางอากาศที่ประเทศอินเดีย ส่งผลให้ผู้โดยสารทั้งสองลำเสียชีวิตทั้งหมดรวม สามร้อยสี่สิบเก้า คน เหตุการณ์เกิดจากเครื่องบินลำหนึ่ง เป็นเครื่องบินโดยสารที่เดินทางมาจากคาซัคสถาน และกำลังจะลงจอดที่ท่าอากาศยานนานาชาติอินทิราคานธี กรุงนิวเดลี ประเทศอินเดีย เกิดชนกันกับเครื่องบินโดยสารอีกลำหนึ่ง คือสายการบินของซาอุดิอาระเบีย ที่ขึ้นบินจากท่าอากาศยานเดียวกัน โดยมีปลายทางคือซาอุดิอาระเบีย โดยตำแหน่งที่เกิดอุบัติเหตุอยู่ใกล้กับเมืองจันขีทาซี ประเทศอินเดีย เหตุการณ์นี้จึงเป็นที่รู้จักกันว่า เหตุเครื่องบินชนกันกลางอากาศที่จันขีทาซี ผลคือผู้โดยสารและลูกเรือบนเครื่องบินทั้งสองลำ รวมทั้งสิ้น สามร้อยสี่สิบเก้า คน เสียชีวิตทั้งหมด รายละเอียดของเครื่องบินทั้งสองเที่ยวบินนี้คือเที่ยวบินที่ เจ็ดหกสาม ของสายการบินซาอุดิอาระเบียแอร์ไลน์ เป็นเที่ยวบินเดินทางจากท่าอากาศยานนานาชาติอินทิราคานธี กรุงนิวเดลี ประเทศอินเดีย ไปยังซาอุดิอาระเบีย ผู้โดยสารส่วนใหญ่เป็นชาวอินเดีย ซึ่งเดินทางไปทำงาน หรือไปแสวงบุญที่ซาอุดิอาระเบีย และมีชาวต่างชาตินอกเหนือจากอินเดียและซาอุดิอาระเบียอยู่ด้วย สิบเจ็ด คน ส่วนเที่ยวบินที่ หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด ของสายการบินคาซัคสถาน เป็นเที่ยวบินเดินทางมาจากทางตอนใต้ของประเทศคาซัคสถาน มายังท่าอากาศยานนานาชาติอินทิราคานธี กรุงนิวเดลี ระหว่างที่คาซัคสถานแอร์ไลน์ใกล้ถึงได้แจ้งต่อเจ้าหน้าที่ควบคุมจราจรทางอากาศ ซึ่งเจ้าหน้าที่สั่งให้ลดระดับลงมาที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ฟุต แต่ในขณะนั้นซาอุดิอาระเบียแอร์ไลน์ก็ได้ทำการขึ้นบินจากท่าอากาศยาน และมุ่งหน้าไปในเส้นทางการบินเดียวกัน ซึ่งสวนทางกับเที่ยวบินของคาซัคสถาน เสี้ยวนาทีนั้นเอง เจ้าหน้าที่จึงสั่งให้เที่ยวบินที่ เจ็ดหกสาม ไต่ระดับขึ้นไปที่เพดานบิน หนึ่งหมื่นสี่พัน ฟุต และเที่ยวบินที่ หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด ลดระดับการบินไปถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ฟุต แล้วให้รายงานต่อเจ้าหน้าที่ ที่จริงแล้วเที่ยวบินที่ หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด ไม่ได้รักษาระดับความสูงอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ฟุต แต่กำลังลดระดับลงมา โดยในขณะนั้นอยู่ที่ระดับความสูง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ฟุต และกำลังลดระดับต่อลงไปอีก เหตุร้ายก็เกิดขึ้นเมื่อเที่ยวบินที่ หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด ลดระดับลงไปอีกประมาณ สามร้อยสิบ ฟุต ที่สุดทั้งคู่ก็ชนกันเข้าอย่างจัง โดยเจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรทางอากาศ ไม่ทราบเสียด้วยซ้ำว่าเครื่องบินทั้งสองลำชนกันแตกระเบิดเป็นเสี่ยงๆไปแล้ว จนกระทั่งได้รับการแจ้งมาจากนักบินของกองทัพอากาศสหรัฐ มองเห็นแสงสว่างสีส้มภายในก้อนเมฆ ก่อนที่แสงสว่างนั้นจะแยกออกเป็นลูกไฟสองลูก และแผ่ขยายออกเป็นวงกว้างเมื่อเครื่องบินทั้งสองตกลงสู่พื้น เหตุการณ์นี้ถือเป็นอุบัติเหตุเครื่องบินชนกันกลางอากาศ ที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดในโลก ร้ายแรงที่สุดในประเทศอินเดีย และเป็นอุบัติเหตุทางการบินที่ร้ายแรงที่สุดเป็นอันดับสามของโลก ผู้โดยสารและลูกเรือบนเครื่องบินทั้งสองลำ รวมกันทั้งสิ้น สามร้อยสี่สิบเก้า คน เสียชีวิตทั้งหมด สี่ Turkish Airlines เที่ยวบินที่ เก้าแปดหนึ่ง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สาม มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บรรทุกผู้โดยสาร สามร้อยสามสิบห้า คน และลูกเรือ สิบเอ็ด คน เกิดอุบัติเหตุตกลงไปในทางตอนเหนือของกรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส เที่ยวบินนี้ใช้เครื่องบินรุ่น McDonnell Douglas ดี ซี สิบ เดินทางจากสนามบินออรีของกรุงปารีส มุ่งหน้าสู่ท่าอากาศยานลอนดอน ฮีทโธรว์ กรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษ โดยหลังจากทำการบินได้เพียง สิบ นาที ประตูห้องเก็บสัมภาระด้านหลังซ้ายเปิดออกขณะทำการบิน จึงเกิดรอยรั่วในเครื่องบิน ทำให้ความดันอากาศภายในห้องผู้โดยสารลดลง จนเครื่องบินเสียการควบคุม และตกสู่พื้นโลกในที่สุด โดยหลังจากเหตุการณ์นี้ กลไกระบบล็อกประตูของห้องเก็บสัมภาระของเครื่องบิน ได้ถูกออกแบบให้มีความปลอดภัยมากขึ้น ห้า ซาอุดิอาระเบียแอร์ไลน์ เที่ยวบินที่ หนึ่งหกสาม เป็นเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่เกิดขึ้นในวันที่ สิบเก้า สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เพราะนักบินและลูกเรือขาดการตัดสินใจแก้ปัญหาอย่างรวดเร็ว จนเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงขึ้น โดยเที่ยวบิน Lockheed แอล หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง ทำการบินออกจากสนามบินของกรุงริยาดเพื่อมุ่งหน้าสู่เมืองเจดดา ไปเพียงไม่กี่นาทีก็ต้องลงกลับมาจอดฉุกเฉินที่สนามบินในกรุงริยาดอีกครั้ง หลังจากนักบินพบว่าเกิดไฟไหม้ที่ห้องเก็บสัมภาระ แต่ทว่าหลังจากที่เครื่องบินได้ลงจอดฉุกเฉินไปแล้ว เครื่องบินก็ยังเกิดเพลิงไหม้อย่างต่อเนื่อง การอพยพผู้โดยสารลงจากเครื่องไม่สามารถทำได้ เนื่องจากกัปตันเครื่องบินไม่สามารถเปิดประตูฉุกเฉินของเครื่องบินได้ โดยต้องใช้เวลาถึง ยี่สิบ นาที จึงจะสามารถเปิดประตูเครื่องบินได้ ก่อนจะพบว่าผู้โดยสารได้สูดดมควันพิษจากเปลวเพลิงเข้าสู่ร่างกาย จนเสียชีวิตทั้งลำทั้งหมด สามร้อยหนึ่ง คน โดยไม่มีผู้รอดชีวิตสักคนเดียวเลย ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ กรุณากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ